บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ไม่อยากมีหนี้ท่วมหัวห้ามทำแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับเราอยู่ในยุคที่วัตถุนิยมมันหลั่งไหลเข้ามาไม่เพียงแค่อยู่ในห้างสรรพสินค้าแล้วมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราบางคนสามารถที่จะช้อปปิ้งได้แม้กระทั่งขณะอยู่ในห้องน้ำอันนี้พูดตามตรงหรือแม้แต่อยู่ในห้องนอนสามารถจะช้อปปิ้งได้ทั่วโลกแล้วก็สินค้าบางอย่างเราอาจจะไม่ได้ต้องการมันด้วยซ้ำไปดังนั้นมันเป็นเหตุทำให้คนก่อร่างสร้างหนี้สินจนกระทั่งบางทีอาจจะเป็นหนี้ท่วมหัวด้วยซ้ำไปนะครับผมมี3ข้อ ห้ามทำเพื่อป้องกันไม่ให้เรามีหนี้สินที่ล้นพ้นตัวนะครับข้อแรกก็คือ การใช้จ่ายเกินตัวอันนี้เป็นจุดถ้าเราไม่ต้องการที่จะมีหนี้สินท่วมหัวเนี่ยอย่าใช้จ่ายเกินตัวเพราะอะไรครับเพราะนี่เป็นเหตุผลแรกๆของคนที่ ไม่สามารถจะใช้จ่ายเงินพอได้พอเงินไม่พอแล้วอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสิน หลายคนพยายามหาเงินเพิ่มแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาไม่ได้ว่าเงินน้อยเกินไปแต่ปัญหาคือการจ่ายเงินออกไปมากเกินไปและหลายครั้งเราซื้อในสิ่งที่ไม่จำเป็น ก็จึงมีคำพูดที่บอกว่าเมื่อคุณซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็นมากเข้ามากเข้าเมื่อใดสุดท้ายคุณต้องขายสิ่งที่จำเป็นออกไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวัลลซีนะอิซาอันฟะกูลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูวะกานะบัยนะซาลิกะกวามะอิบาดุรเราะห์มานเวลาเขาใช้จ่ายอัลลอฮฺยกอุทาหรณ์เป็นตัวอย่างเขาจะไม่ฟุ่มเฟือยและไม่ตระหนี่แต่จะอยู่ระหว่างตรงกลางคือใช้จ่ายแบบพอประมาณดังนั้นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มีหนี้สินล้นพ้นตัวและไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับมนุษยชาติอีกด้วยดังนั้นนี่คือข้อแรกสำหรับจุดที่เราจะป้องกันไม่ให้มีหนี้ท่วมหัวข้อที่2คือ การ ติดปัญหาของดอกเบี้ยเวลาคนได้ก่อหนี้ไปแล้วพอก่อหนี้ครั้งแรกแล้วตอนแรกคือใช้จ่ายเกินตัวเป็นเหตุให้ก่อหนี้พอก่อหนี้เสร็จมากกว่านั้นนี่ก็คือไปก่อดอกเบี้ยโดยเฉพาะดอกเบี้ยบัตรเครดิตหรือดอกเบี้ยใดก็ตามเพราะดอกเบี้ยบัตรเครดิตจริงๆแล้วตัวธนาคารหรือคนที่เขาปล่อยสินเชื่อให้กับคุณเนี่ยเขาต้องการให้คุณจ่ายในขั้นต่ำไม่ต้องการให้จ่ายมากๆเพราะเขาจะได้กินยาวๆตราบใดที่คุณยังมีหนี้สินค้างเขาอยู่นั่นเป็นเหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับต้นไม้ต้นเงินน่ะที่เขาสามารถทำเงินกับคุณได้ตลอด และหนี้สินที่มันผูกพันกับดอกเบี้ยมันเป็นเหตุทำให้หนี้เขาเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย นะฮะมันเป็นเหตุทำให้พอกพูนขึ้นเรื่อยๆดังนั้นนี่เป็นข้อที่2ที่ ใครก็ตามไม่อยากมีหนี้ท่วมหัวห้ามทำแบบนี้คือไปผูกหนี้สินกับดอกเบี้ย และข้อที่3ก็คือ การติดอบายมุข โดยเฉพาะ อบายมุขไม่จะเป็นสุรา จะเป็นติดผู้หญิงแต่โดยเฉพาะอะไรการพนัน การพนันเนี่ยสำคัญมากๆเราอาจจะเคยได้ยินว่า โจรปล้น โจรปล้น10ครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งหนึ่งไฟไหม้10ครั้ง ไม่เท่า ติดพนันครั้งเดียวเพราะการติดพนันบางทีเราสามารถคนหนึ่งสามารถที่จะหมดตัวแล้ว และเอาไปยืมติดหนี้ยืมสินต่างๆมากมายอย่างตามข่าวที่เราอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับบางทีเอาที่ไปจำนองต่างๆมากมายนี่คืออุปสรรคสำคัญที่มันเกิดขึ้นกับคนในสังคมมากมายคือการติดอบายมุข ติดสุราก็เหมือนกันติดผู้หญิงก็เหมือนกันเปได้ตลอดแต่สำคัญที่สุดก็คือการติด การพนัน จะเป็นการพนันที่แบบว่าเล็กๆก็ตามหรือจะเป็นการพนันที่ใหญ่ไปเล่นบ่อนคาสิโนอะไรต่างๆและนี่คือ3ข้อที่ผมจะฝากไว้สำหรับใครก็ตามที่ไม่อยากมีหนี้ท่วมหัวห้ามทำ3ข้อนี้เป็นอันขาดใครสนใจเกี่ยวกับความรู้ด้านการเงินโดยเฉพาะผมทำคอร์ส รวยด้วยซะกาตคอร์สนี้สอนบริหารการเงินส่วนบุคคล นะ คอร์สนี้แบ่ง3 part นะ part แรกก็คือหลักการ mindset อย่างถูกต้องในหลักการอิสลามการเงินต้องมองแบบไหน part ที่2คือ5ส่วนที่จะมาจับรายได้ค่าใช้จ่าย เงินออมการทำธุรกิจและการลงทุน เราต้องรู้เข้าใจ5ข้อเหล่านี้แล้วก็ข้อ part ที่3สุดท้ายเนี่ยคือการมั่งคั่งอย่างยั่งยืนหรือเอาซะกาตเป็นรูปแบบนะครับใครสนใจคอร์สนี้ 6,600 บาท ชมคลิปนี้พิเศษนะครับถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นลดเหลือแค่ 3,900 บาทเท่านั้นพร้อมของแถมมูลค่า 1,800 บาทใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจมา สำหรับชมที่คนที่ชมคลิปนี้แล้วก็แชร์ออกไป ถึงวันที่ 30 เดือนกันยายนนี้เท่านั้นอย่าลืมแชร์กันต่อกับข้อมูลดีๆแบบนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์